สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ เซนจะมาแนะนำสินค้าที่เกี่ยวกับการปลูกคิ้วปลูกหนวดเป็นเซรั่มนะครับที่เซนใช้อยู่เห็นเพื่อนๆใน Facebook ฉันมาถามกันเยอะเลย ว่าใช้ตัวไหนปกติเซนเป็นคนมีหนวดมีเคราพอมีอยู่แล้วแต่มาใช้ตัวเนี้ย มันเหมือนมันขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็หนาขึ้นและกว้างขึ้นคือเมื่อก่อนเซนอาจจะมีแค่ ตรงนี้เฉยๆแต่ไปทาตรงอื่นด้วย มันขึ้นตามครับ นะครับ T-Ser ที่ผมใช้อยู่ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เซนจะมาสาธิตให้ปกติเซนใช้ประมาณสองหยดครับ ถ้าเราใช้ก็ ประมาณสองหยด นะครับใช้แบบเราบีบกลิ่นหอมมากเลยครับเหมือนน้ำหอมเลยไม่เหนียวเนื้อหนามาก เราใช้สองหยด ก็ถูไปเลยครับประมาณ ประมาณสิบถึงยี่สิบวิครับให้มันซึมซับเข้าไป เข้าไปในผิวผิวหนังครับ ถ้าผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับถ้าคิ้วบางหรือคิ้วอะไรเงี้ยขึ้นขึ้นเหมือนกัน ใช้ ไม่เหนียวเนื้อหนาเลย กลิ่นหอม แนะนำกับคนที่ ผู้ชายที่อยากมีหนวดมีเคราครับขึ้นขึ้นแน่นอนผมว่าเพราะผมใช้เนี่ยขึ้น ขึ้นเร็วมากครับแค่ ไม่ถึงอาทิตย์นี่ขึ้น มันขึ้นเร็วปกติมากเลยครับ นะครับ เราก็ปล่อยไปเลยครับใช้ประมาณ เช้าเย็นอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครสนใจครับลองเข้าไปดูในเพจที่ เซนได้ ลงหน้าเฟซเซนนะครับที่แท็กไปที่ เพจของ T-Ser ครับเพจนั้นครับลองเข้าไปดูช่วงช่วงนี้เขามีราคาพิเศษอยู่ด้วย ลองเข้าไปดูครับเนี่ย T-Ser ครับ ยังไงแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าใครอยากคมเข้มลองลองได้ครับขอบคุณมากนะครับ